สวัสดีครับที่นี่เจริญมินิฟาร์มสัตหีบครับ วันนี้มาดู การทำให้จิ้งหรีดอยู่ในกล่องอยู่ตลอดเวลานะครับว่าเทคนิคในการเลี้ยง ทำไมจิ้งหรีดมันถึงไม่บินออกนะครับในขณะที่เรา เปิดฝากล่องไว้นะครับเพราะว่าที่เราเลี้ยงที่นี่นะครับ เราจะไม่ปิดฝากล่องเลยนะครับแม้แต่กล่องเดียวนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ฝากล่องเราจะไม่มีปิดนะครับเทคนิคในการทำให้จิ้งหรีดไม่กระโดดออกจากกล่องนะครับ ด้านข้างของ กล่องนะครับเราจะทาสีน้ำมันไว้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นเป็นสีน้ำมันธรรมดานะครับที่เราใช้ทาสีบ้านนะครับ ทาอันนี้ผมทาสี่รอบนะครับสี่รอบมันก็จะหนาแบบนี้นะครับทาแบบดีบ้างไม่ดีบ้างมันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันเป็นแค่กล่องเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ มันก็จะมันแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเมื่อ มันมีอายุนานๆนานๆนะครับมันก็จะมีแค่ฝุ่นจับนะครับวิธีการเราก็แค่เอาผ้ามาเช็ดออกนะครับหรือเอาน้ำมัน เอาน้ำมันพืชเรานะครับมาทามันก็จะลื่นนะครับมันก็จะลื่นจิ้งหรีดมันก็จะออกไม่ได้นะครับ ตั้งแต่ทำลักษณะนี้มานะครับจิ้งหรีดนี่ เต็มกล่องตลอดนะครับไม่มีออกนะครับเนี่ยแต่ละแต่ละกล่องแต่ละกล่องเนี่ยจิ้งหรีดจะเยอะมากนะครับ เขาก็จะขึ้นไปได้แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับจะขึ้นไปได้แค่นี้แล้วเขาก็จะลื่นนะครับเขาก็จะ ถอยกลับมาเหมือนเดิมนะครับก็ขึ้นได้แค่นี้นะครับ สำหรับจิ้งหรีดนะครับ มาดู สีที่เราใช้ทานะครับ ไม่รู้ ยี่ห้ออะไรนะครับเนี่ยอ่านเอานะครับเป็นแบบนี้ไม่รู้สีน้ำมันหรือสีอะไรนะครับผมก็ไม่มีความรู้เรื่องสีนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นสีน้ำมันผมก็เอามาทานะครับ อันนี้กล่องนี้ทาสองรอบนะครับสองรอบยังไม่ถึงสี่รอบนะครับทาสองรอบก็อยู่นะครับสองรอบเนี้ย เห็นไหมครับ นี่ จิ้งหรีดอยู่ทุกตัวนะครับเห็นไหมครับ อยู่ทุกตัวเลย เออออก หาทางออกยากมากนะครับถ้าเราทาสีไปเงี้ยถ้าเราเอาผ้าเทปติดนะครับมันจะ มันมันจะหมดอายุนะครับแป๊บเดียวมันก็หมดอายุจิ้งหรีดมันก็ออกนะครับแป๊บเดียวมันก็ออก นะครับเพราะว่าผ้าเทปมันมันเป็นคล้ายๆกับ เป็นกระดาษผ้ากระดาษมันนะครับแป๊บเดียวก็หมดอายุนะครับ เดี๋ยวก็ขาดนะครับแต่ทำอย่างนี้ นานนะครับนานกว่าจะขาดกว่าจะหลุดนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะหลุดจะขาดนะครับถ้ามันเก่าแบบซีดมีรอยด่าง รอย รอยที่จะทำให้จิ้งหรีดไต่ได้นะครับเราก็ทาสีใหม่นะครับทาสีเพิ่มนะครับ ใส่เข้าไปอีกรอบหนึ่งมันก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับพอหนาขึ้นเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ เราก็เอาแค่น้ำมันพืชทาเฉยๆนะครับมันก็จบแล้ว ด้านข้างนะครับ ดูด้านข้าง ไม่ออกนะครับ แบบนี้ไม่ออกนะครับ เนี่ยอยู่ทุกตัวเลย ตอนทามันก็จะมีทับทาทับจิ้งหรีดบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเยอะอยู่แล้วนะครับนู่นด้านล่างก็ยังอยู่ครบนะครับ นะครับ ดูภาพรวมนะครับ ภาพรวม เห็นไหมครับ ภาพรวมคอกจิ้งหรีดนะครับ ทาเหมือนกันหมดนะครับ ทาทุกคอกเลยนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ กล่องแต่ละกล่องนะครับ กล่องที่เป็นกล่องไม้ก็ทาได้นะครับ กล่องไม้ ก็ทาแบบนี้นะครับ อันนี้สองรอบเองนะครับ กล่องไม้ ก็อยู่นะครับ อยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับกล่องไม้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ